บานปลายเลยครับจากหนังสือของจังหวัดปัตตานีบานไปถึงสตูลและตอนนี้คนไทยที่กำลังหลับลึกตื่นเลยครับออกมาเรียกร้องเลยครับ ว่าถ้ามุสลิมคิดแบบนี้ก็อย่ามารับราชการอย่ามาขอรับบริจาค เพราะว่ามันผิดหลักศาสนาไปหมดเลย ผิดนะครับทางฮาลาลก็เก็บไม่ได้เพราะว่าที่เก็บไปเป็นเงินชาวพุทธทั้งนั้นผิดหลักศาสนาถูกไหมครับ ธนาคารอิสลามก็ตั้งไม่ได้เพราะเป็นเงินชาวพุทธ มัสยิดที่สร้างโดยงบประมาณแผ่นดินก็สร้างไม่ได้เพราะเอาเงินมาจากภาษีซึ่งเป็นของคนพุทธส่วนใหญ่ถึงบอกว่าขอบคุณคณะกรรมการจังหวัดปัตตานีและสตูล ใครเห็นด้วยว่ามุสลิมไม่ควรรับราชการไม่ควรเล่นการเมืองไม่ควรมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับสังคมไทย เพราะผิดหลักศาสนาหมดนะครับ ใครเห็นด้วยเลข7เลยครับทุกท่านนี่ครับบานปลายครับออกมาเองนะครับไม่มีใครบังคับให้ออก ไปเคลียร์กันเองนะครับทำให้คนอื่นเดือดร้อน ต่อนะครับ8ขอให้สำนักจุฬาหรือคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีตั้งกรรมการดำเนินการสอบสวนคนอิสลามที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและเอกชนและประชาชนทั่วประเทศที่ได้ไปเข้าร่วมในงานลอยกระทงในปีนี้โดยต้องแจ้งความผิดและลงโทษตามหลักศาสนาทุกคน หากทำไม่ได้แสดงว่าท่านเป็นผู้นำที่มีศักยภาพน้อยขาดประสิทธิภาพขาดความเชื่อถือผู้อยู่ภายใต้การปกครองบางส่วนไม่เชื่อฟังนั่นเอาเข้าไป 9 คนอิสลามที่ไปเที่ยวงานลอยกระทงในคืนนี้แล้วไปมีอะไรกันนั่น <laughs> คนอิสลามที่ไปเที่ยวงานลอยกระทงในคืนนี้แล้วไปมีอะไรกันหากตั้งท้องเด็กที่อยู่ในท้องต้องไม่ใช่มุสลิมเพราะพ่อแม่ทำกันในภาวะที่ผิดหลักศาสนาเอาไปถึงนู่นแล้วครับ ถ้ามุสลิมไปเที่ยวงานลอยกระทงแล้วเกิดไปแอบมีอะไรกันเนี่ย แล้วท้องเด็กที่ท้องถือว่าไม่ใช่มุสลิมเพราะ กำเนิดในวันที่ผิดหลักศาสนาเอาเข้าไป มาถึงข้อ10ครับ คนมุสลิมควรเป็นคนสุภาพเรียบร้อย เพราะตอนนี้หลักศาสนาได้มีการปรับปรุงอย่างเคร่งครัดตามที่ผู้นำแต่ละคนแต่ละสำนักจะพิจารณามาปฏิบัติห้ามทุกคนฝ่าฝืนในทางที่ดีคือห้ามกระดิกกระเดี้ยออกนอกกรอบเด็ดขาดนี่คือคำสั่งของคณะกรรมการถ้ามุสลิมอ้างว่าการไปร่วมงานประเพณีลอยกระทงซึ่งเป็นวัฒนธรรมไทยแต่โบราณ ถือว่าเป็นการผิดหลักศาสนา ถ้างั้นก็อย่ามารับราชการเลยครับเพราะคุณต้องทำงานร่วมกับชาวพุทธและในขณะที่ชาวพุทธจำนวนมากย่อมต้องมีการปฏิบัติเกี่ยวกับศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นคุณมาร่วมงานเนี่ยจะต้องผิดหลักศาสนาเพราะฉะนั้น ไม่สมควรรับราชการไม่สมควรเล่นการเมืองและตราฮาลาลก็ควรจะยกเลิกไปเพราะเงินส่วนใหญ่ก็ได้มาจากชาวพุทธ การเรียอะไรต่างๆที่มุสลิมมาเรียอะไรเพื่อไปนู่นนี่ก็ต้องหยุดเรียอะไร เห็นไหมครับทุกอย่างมุสลิม ไม่ควรทำและก็ไม่ควรมายุ่งเพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการที่จะผิดหลักศาสนา